โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ บางปอประชารักษ์ เป็นโรงเรียนมัธยมขนาดเล็กประจำตำบล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 15 ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลบางปอ อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส ได้รับการอนุมัติให้จัดตั้งเมื่อวันที่ 4 มกราคม พุทธศักราช 2525 โดยใช้ชื่อว่า โรงเรียนบางปอประชารักษ์ ผู้บริหารท่านแรก ซึ่งถือว่าเป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียนคือ ท่านผู้อำนวยการเทิดศักดิ์ ถาวรสุด ปัจจุบันท่านคืออดีตผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 15 เดิมโรงเรียนบางปอประชารักษ์ใช้พื้นที่ซึ่งเป็นทุ่งหญ้าเลี้ยงสัตว์ของตำบลบางปอ ปัจจุบันที่ดินดังกล่าวนี้เป็นกรรมสิทธิ์ของโรงเรียน มีเนื้อที่รวมทั้งสิ้น 74 ไร่ 2 งาน ต่อมาในวโรกาสที่สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา ทรงได้รับการโปรดเกล้าสถาปนาเป็นพระเจ้าต่างกรม ซึ่งมีพระนามตามจารึกในสุพรรณบัตรว่า สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ในวโรกาสดังกล่าวนี้ กระทรวงศึกษาธิการได้คัดเลือกโรงเรียนบางปอประชารักษ์เป็นโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติและประกาศเปลี่ยนชื่อโรงเรียนเมื่อวันที่ 23 มีนาคม พุทธศักราช 2541 ใช้ชื่อโรงเรียนว่า โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ บางปอประชารักษ์ โรงเรียนได้เปิดสอนตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 และได้เปิดสอนหลักสูตรอิสลามศึกษาแบบเข้มในระดับชั้นอิบติดาอียะห์ถึงชั้นซานาวียะห์ ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมดจำนวน 247 คน และมีข้าราชการครูจำนวน 18 คน พนักงานราชการ 2 คน ครูอิสลามศึกษาจำนวน 7 คน ครูอัตราจ้างจำนวน 3 คน และนักการภารโรงจำนวน 2 คน ผู้บริหารคนปัจจุบันคือ นายนิรัตน์ นราฤทธิพันธ์
ผมนายนิรัตน์ นราฤทธิพันธ์ ตำแหน่งผู้อำนวยการ โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติกรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์บางปอประชารักษ์ การบริหารของผมนั้น ให้โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติเนี่ยอยู่ในความศรัทธาของชุมชน สิ่งที่คาดหวัง ไว้สำหรับการบริหารโรงเรียนเฉลิมพระเกียรตินั้นก็คือ การพัฒนาครูการพัฒนานักเรียนและมีคุณธรรมมีจริยธรรม ตามลักษณะอันพึงประสงค์มีความสัมพันธ์กับชุมชน โดยวิธีการพัฒนาที่นำเข้าสู่โรงเรียนแบบยั่งยืนขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอัศมาตวนกจิตทำหน้าที่หัวหน้าฝ่ายบริหารงานวิชาการโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติกรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์บางปอประชารักษ์ค่ะ การที่โรงเรียนได้เข้าสู่โครงการโรงเรียนในฝันในครั้งนี้นะคะ ก็ทำให้ครูได้พัฒนางานในหน้าที่การเรียนการสอนของตนเอง โดยครูนะคะได้นำกระบวนการเรียนการสอนที่ทันสมัยมาถ่ายทอดสู่นักเรียนทุกคน ซึ่งจากการประเมินและสังเกตนักเรียนก็พบว่าสามารถคิดวิเคราะห์และแก้ปัญหาต่างๆได้ดีขึ้น ซึ่งเป็นการพัฒนาผู้เรียนอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอาสุราบิยูโซกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 นะคะ นี้ก็ดำรงตำแหน่งเป็นประธานโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติกรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์บางปอประชารักษ์ จะเห็นได้ว่าโรงเรียนของเราเนี่ยนะคะ ก็มีการเปลี่ยนแปลง และก็พัฒนาไปในทางที่ดีนะคะค่ะวันนี้นะคะเราได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์ผู้ปกครองของนักเรียนของเรานะคะ ตอนนี้นะคะก็กำลังอยู่พวกเราก็อยู่ที่บ้านของนักเรียนม.1/2 นะคะชื่อมาริต้าสมแอนะคะภาคนะคะ ความรู้สึกของผู้ปกครองว่าเป็นไงโรงเรียนของเรานั้นมีการพัฒนาเป็นยังไงบ้างคะและลูกของท่านได้มาเรียนที่โรงเรียนของเรานะคะ
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya sebagai bapa bagi Marita Samae, saya rasa suka hati benar tengok perubahan sekolah yang ada pada rumah kita ni. Saya suka benar kerana di tahun yang telah lepas 2, 3, 4 tahun mari, Kito raso sekoloh kito tak ado kiak. Tapi apabilo pihok ผอ. Nirak mari sekoloh ni, sayo napok beruboh benar sekoloh. Yang pertamo beruboh pado tepak. Yang keduo beruboh pado budok-budok pelajar. Bilo sayo tengok beruboh molek, sayo pun gi hata selalu doh. Ha, mari hata anok sayo. Sayo duk kerano yang pertamo sekoloh dekak rumoh kito. Ha, belanjo tok parok. Ha, selamat anok kito. Kerano dekak rumoh.
เฉลิมพระเกียรติกรมหลวงราชนครินทร์ มุ่งรุ่งเรืองเรียนดีเป็นศักดิ์ศรี รวมพลังสร้างคนเก่ง เป็นคนดี ปรัชญานี้การศึกษาที่เกรียงไกร รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ น้อมใจรักพัฒนาการศึกษา มีวินัยใฝ่ความรู้ เพิ่มพูนปัญญา พระเมตตาร่มฟ้าที่ยิ่งใหญ่ Daulat Tuanku Rajaku, negara dan agama berpadu, sejahtera bahagia selalu, aman makmur hidupku. Princess Galyani Vadhana, the king's elder sister, the princess of kindness, you're always in my mind.